รีวิวแบบไม่อวย วันนี้เสนอคริสเตียโน RONALDO หากใครสนใจเติมเกมต้อง Luckin Coins เติมได้ทั้งระบบ iOS และ Android จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดร้านบริการ 24 ชั่วโมง ประหยัดปลอดภัย เติมไวต้อง Luckin Coins ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
For the 90 minutes ahead. If you're just joining us, we are already underway. Oh, easy pickings there.
Mal. Obviously, he's often deployed as an inverted winger, but what stands out in his game is that he really thrives on one-on-one situations.
And it's Rijkaard.
But there's plenty of time to wait for some attacking pro.
Shot a goal! Tini. Neither of these two want to come off second best. That's Rijkaard. It's a good spell of possession, this. And it's Cristiano Ronaldo! How would you sum up what we've witnessed, Jim?
I think
Intercepted.
that was well played, well stopped.
Closing in on the last quarter of an hour. And here's Cristiano Ronaldo. Lizarazu. Oh, smashing header! And he's in on goal. It's Cristiano Ronaldo!
สวัสดีครับผม Allaround นะครับวันนี้อยู่ในเกม eFootball 2025 เช่นเดิมนะครับก็วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเป็นแพ็คของ RONALDO นะครับที่เราทุกคนนะได้ทำการโหวตเพื่อที่จะเลือกตัวหนึ่งนะครับที่อยากให้เป็น Big Time ซึ่งพี่โคก็ได้เฉลยมาแล้วนะครับก็คือเป็นคริสเตียโน RONALDO นะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวแบบไม่อวยคริสเตียโน RONALDO กันเลยนะครับว่าเราสมควรจะล่าหรือเปล่าอย่างแรกเลยนะครับการ์ดนี้นะครับจุดเริ่มต้นมาจากวันที่ 8 เดือนมิถุนาปี 2025 นะครับ วันนั้นนะครับโปรตุเกสชิงแชมป์กับทีมชาติสเปนเนาะเป็น RONALDO นะครับที่สามารถยิงประตูแล้วก็ทำให้โปรตุเกสนะครับเอาชนะสเปนในการดวลจุดโทษไปได้นะครับทำให้โปรตุเกสได้แชมป์ในวันนั้นไปนะครับเป็นที่มาของการ์ด Big Time ของ RONALDO ในสีเสื้อของโปรตุเกสนะครับมาดูข้อมูลคร่าวๆของการ์ดนี้กันนะครับ RONALDO สูง 187 อายุ 40 ปี เท้าที่ถนัดคือเท้าขวานะครับ และจากที่ผมได้ลงเล่นไป 23 นัด ย้ำนะครับว่า 23 นัดเล่นใน D1 ทั้งหมดนะครับ ยิงไป 16 ประตูและ 4 แอสซิสต์นะครับ โดยคริสเตียโน RONALDO ร่างนี้นะครับ มาในสไตล์ goal poacher นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามาในสไตล์ที่ดีมากๆ และถ้าเราอยากให้เล่นตำแหน่งอื่น ก็สามารถเล่นได้นะครับ ไอ้เขียวๆเนี่ยเราสามารถเพิ่มตำแหน่งของ RONALDO ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น goal poacher เนี่ยผมก็แนะนำว่าควรจะยืนหน้าเป้านะครับ ด้วยความคล่องตัวและก็เรื่องของการจบสกอร์ที่ดีเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะยืนหน้าเป้าเนาะประมาณนี้ครับ ส่วนค่าพลังคร่าวๆนะครับ อันนี้จะเป็นการอัพแบบไส้ในของผมเนาะก็จะได้ประมาณนี้นะครับ Attacking Awareness 96 นะครับ Ball Control Dribbling Tight Position นะครับก็จะสูงขึ้นมาหน่อยเนาะเป็น 87 84 82 นะครับ เพิ่มความคล่องตัวขึ้นมานิดนึง ส่วน Finishing นะครับก็น้อยไปหน่อยแต่ในการเล่นส่วนตัวของผมเนี่ย ผมรู้สึกว่า Finishing เท่านี้ก็คมนะครับสำหรับ RONALDO นะครับ Heading ไปถึง 94 เนาะผมบอกเลยว่าลูกทีเด็ดเนี่ยของ RONALDO เนี่ยก็เป็นเรื่องของ Heading ด้วยนะครับ Bullet Header ที่เขาให้มาเนี่ยมีประโยชน์นะครับ ส่วนเรื่อง Speed Acceleration Kick Power Jumping Physical Content นะครับผมพยายามปรับให้มัน 90 บวกหมดนะครับ เพื่อที่จะให้ RONALDO นะครับมีความครบเครื่องในตัวสูงเนาะประมาณนี้นะครับ นี่ Balance Stamina นะครับก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับ ส่วนข้างที่ถนัดนะครับ RONALDO ถนัด 2 เท้านะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ 3-3 นะครับ อาจจะเป็น 3-2 เนาะ ฟอร์ม standard นะครับ อาการบาดเจ็บอยู่ที่ high เนาะ ส่วน boost นะครับ ผมใส่เป็น Striker Instinct นะครับ แต่ RONALDO นะครับ เอาจริงๆแล้วผมว่าสามารถใส่ได้หลากหลาย boost นะครับ แต่ถ้าแนะนำจริงๆ ผมแนะนำว่าควรจะเป็น boost Striker Instinct อันดับ1นะครับ อันดับ 2 คือ boost Shooting นะครับ ส่วน boost ที่เหลืออาจจะเป็น Technical Agility หรืออะไรพวกนี้นะครับ ผมก็คิดว่าอาจจะใส่ได้เนาะ แต่ว่าผมว่าอาจจะไม่เหมาะกับ RONALDO เท่าไหร่ครับ เพราะว่าด้วยความที่ RONALDO นะครับมาในร่างนี้นะครับจะมีความคล่องตัวน้อยนะครับ แล้วก็ได้เรื่องของการจบสกอร์สูงมากๆเลย แล้วก็เขาเนี่ยครับจะยืนตำแหน่งในการเล่นดีเนาะ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าควรจะเป็น boost ที่สามารถหาช่องทางในการให้ RONALDO ยิงได้บ่อยๆนะครับ ก็เป็น Striker Instinct กับ Shooting เนาะที่ผมแนะนำครับ ส่วนสกิลที่ติดมาของ RONALDO นะครับ อย่างที่รู้ๆกันเลยก็คือสกิลพิเศษอย่าง Bullet Header แล้วก็ Phenomenal Finishing นะครับที่ให้มา ส่วนสกิลที่เหลือนะครับ Heading Long Range Curler Long Range Shooting Aerobic Finishing First Time Shot Area Spirit Captaincy แล้วและ Fighting Spirit นะครับ ผมบอกเลยว่าให้มาในแนวของกองหน้าตัวพักบอลแบบแท้ๆเลยนะ แบบจ๋าๆเลยครับส่วนสกิลที่ควรเพิ่มนะครับ มี Double Touch Sole Control One Touch Pass Two Passing นะครับ สกิลพวกนี้ก็เป็นจำเป็นมากๆนะครับสำหรับ RONALDO เนาะเพราะว่า สกิลที่ให้มาเนี่ยไม่ได้มีสกิลเกี่ยวกับการจ่ายนะครับ จะเป็นสกิลในเรื่องของลูกกลางอากาศ แล้วก็การยิงซะส่วนใหญ่นะครับ ประมาณนี้ ส่วนข้อดีข้อเสียของ RONALDO นะครับที่ผมได้ลองเล่นมานะครับ อย่างแรกเลยข้อดีของ RONALDO ก็คือ จังหวะการจบสกอร์นะครับ การจบสกอร์ของ RONALDO นะครับผมบอกได้เลยว่าถึงแม้ผมจะอัพไส้ในมาค่าจบสกอร์ของ RONALDO ไม่เยอะเนี่ยแต่ผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะคมพอสมควรเลยนะครับ จังหวะที่จ่อๆจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพลาดนะครับสำหรับ RONALDO นะไม่ว่าจะเป็นลูกการยิงแบบยังไงก็ตามแต่แหละครับยิงปั่น double touch ยิงปั่นหรือว่า double touch ยิงเต็มหลอดอะไรแบบนี้ครับ RONALDO จะค่อนข้างจบสกอร์ได้ชัวร์มากๆเลยนะครับและไม่ใช่แค่ข้างเดียวนะครับทั้ง2เท้าเลยเนาะ แต่อีกอย่างหนึ่งเป็น option เสริมที่ผมคิดว่ามันจะค่อนข้างที่จะโกงพอสมควรเลยนะครับสำหรับ RONALDO ร่างนี้ก็คือ Bullet Header นะครับ เพราะว่ากองหน้าใน patch นี้นะครับก็อย่างที่หลายๆคนรู้นะเขาจะเป็นพวกสายแบบ อารมณ์แบบแทงช่องแล้วก็ไปยิงมุมแคบหรือว่ายิงได้หลากหลายแบบนี้ครับก็มองว่าครบเครื่องแล้วเนาะแต่สำหรับ RONALDO ร่างนี้นะครับผมบอกเลยว่าจบสกอร์ได้หลากหลายมากๆเลยนะครับแล้วก็อาจจะเป็นตัวที่จบสกอร์ได้ เก่งที่สุดใน eFootball ที่ให้มานะครับไม่ว่าจะเป็นลูกการยิงเลี่ยนๆหรือว่าลูกการกลางอากาศเนี่ยลูกเปิดมุมเปิดโมงอะไรพวกนี้ครับ RONALDO เก็บกินหมดนะเพราะฉะนั้นถ้าใครขาดกองหน้าตัวจบสกอร์เนี่ยผมบอกเลยว่าคริสเตียโน RONALDO เนี่ยตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับก็อย่างที่รู้ๆแล้วก็หลายๆคนอาจจะบอกนะครับก็คือในเรื่องของ ball control dribbling แล้วก็ tight possession นะครับก็คือความคล่องตัวเวลาที่เราจะพลิกบอลหรือว่าจังหวะในการที่เราจะวิ่งไปข้างหน้าเนี่ยครับบางทีมันอาจจะดูอืดๆไปนิดนึงนะครับก็เข้าใจได้แหละครับว่าในช่วงเวลาของ RONALDO ที่อายุ 40 ปีแล้วนะครับบางทีมันก็อาจจะมีจังหวะแบบช้าๆบ้างนะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าใครเอาไปเล่นแบบเขาเรียกไงตัวหาช่องหรือว่าตัวจบสกอร์จ๋าๆเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหานะครับแต่สำหรับผมเนี่ยบางทีผมต้องการความคล่องในการ double touch หรือว่าความคล่องในการม้วนเพื่อที่จะไปยิงเนี่ยบางทีอาจจะมีปัญหาบ้างนิดหน่อยนะครับเนี่ยครับสำหรับข้อเสียนะครับ และสำหรับ RONALDO ตัวนี้นะครับผมก็ขอยกให้ว่าน่าจะเป็น RONALDO ที่น่าจะเก่งที่สุดที่โคนามิเคยทำมาแล้วนะครับสำหรับ RONALDO เนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นคนที่ชอบ RONALDO นะครับก็แนะนำอย่างยิ่งเลยนะว่าตัวนี้ไม่ควรพลาดนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวแบบไม่อวยคริสเตียโน RONALDO นะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้นะครับอย่าลืมกด ไลค์ให้ผมด้วยนะครับและถ้าใครชอบผม Allaround และอยากให้รีวิวแบบนี้ต่อไปก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ บ๊าย บาย